วิธีการดูแลหน้าอย่างถูกต้อง วิธีการดูแลผิวหน้าให้สวยใส ไร้สิว สุขภาพดี อมชมพูแบบมีเลือดฝาด ทำอย่างไร สำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาสิว ผิวหน้าไม่เรียบเนียน หมองคล้ำ เรามีเคล็ดลับดูแลผิวหน้าที่ถูกต้องถูกวิธี จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาฝาก งานนี้ใครอยากมีผิวหน้าเนียนใสแบบไร้ที่ติ ไม่ควรพลาด เรามาดู สิบสอง วิธีการดูแลผิวหน้าอย่างถูกต้อง ฉบับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังแนะนำ สาวๆคนไหนที่อยากมีผิวสวยสุขภาพดี ไปดูกันเลย เรามาดูวิธีที่หนึ่ง การเลือกใช้คลีนเซอร์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของตัวเอง ควรเลือกสูตรที่เหมาะสมกับสภาพผิวของตัวเอง เช่น สาวที่มีผิวแห้ง จะมีรูขุมขนเล็ก มีความหมองคล้ำ และผิวมีความหยาบแห้งเวลาสัมผัส และยังมีแนวโน้มที่ผิวจะแดงเห่อและดูเป็นขุยง่าย โดยคนที่มีผิวแห้ง จะมีความรู้สึกแห้งคัน และระคายเคืองได้ง่าย เนื่องจากผิวขาดน้ำ แนะนำ cleanser ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของสาวผิวแห้ง จะเป็น cleanser ประเภท micellar water หรือ cleanser เนื้อครีมที่มีมอยเจอไรเซอร์อย่างวิปโฟม ที่มีส่วนผสมของ hyaluronic acid ที่จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิว ส่วนใครที่มีปัญหารอยสิว ฝ้า กระ และจุดด่างดำต่างๆ แนะนำให้ใช้ cleansing ที่มีส่วนผสมของกรดอัลฟาไฮดรอกซี หรือที่เราเรียกกันว่า เอ เอช เอ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้น พร้อมลดเลือนรอยดำรอยแดง ต่างๆให้ดูจางลงได้ด้วยนั่นเอง วิธีที่สอง การเช็ดเมคอัพรอบดวงตาอย่างเบามือ ผิวรอบดวงตาของเราเป็นส่วนที่บอบบางกว่าผิวบริเวณอื่นๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเวลาที่สาวๆเช็ดเมคอัพบริเวณรอบดวงตา มาดูวิธีเช็ดล้างเครื่องสำอางรอบๆดวงตาที่ถูกวิธี และไม่ทำให้ตาเหี่ยวด้วย เราแนะนำให้เริ่มจากการเลือกใช้เมคอัพรีมูเวอร์ที่ออกแบบมาสำหรับพื้นที่รอบดวงตาโดยเฉพาะ ส่วนใหญ่แล้วแบบที่ใช้เช็ดตา จะใช้เช็ดริมฝีปากได้ด้วย เป็นเครื่องสำอางที่แต่งลงสองบริเวณนี้ค่อนข้างติดแน่น หยดผลิตภัณฑ์ เมคอัพรีมูเวอร์ ลงบนสำลีพอประมาณ แล้วแปะทิ้งไว้ที่รอบดวงตา นับ หนึ่งถึงยี่สิบ แล้วจึงค่อยๆรูดสำลีออก เครื่องสำอางที่แต่งเอาไว้ จะหลุดติดออกมาอย่างง่ายดาย จากนั้นพลิกด้านสำลีเอาด้านที่ยังสะอาดอยู่มาเช็ดซ้ำอย่างเบามือ จนกว่าจะหมดจด ห้ามถูไถหรือขยี้เด็ดขาด ส่วนตามซอกมุมที่เข้าถึงยาก ให้ใช้คอตตอนบัดจุ่มเมคอัพรีมูเวอร์เช็ดซ้ำอีกที เท่านี้ดวงตาก็กลับมาสะอาดปราศจากเครื่องสำอางใดๆแล้ว วิธีที่สาม ใช้ผ้าขนหนูซับที่หน้าเบาๆ หลังล้างหน้า การใช้ผ้าขนหนูถูหรือเช็ดหน้าของเราอย่างแรงๆ นอกจากจะทำให้ผิวหน้าระคายเคืองจนเกิดปัญหาสิวต่างๆ ได้ตามมาแล้ว ยังเป็นสาเหตุของการเกิดริ้วรอยต่างๆ ก่อนวัยอันควรด้วย วิธีเช็ดหน้าที่ถูกต้องก็คือ เมื่อล้างหน้าเสร็จให้ซับหน้าให้แห้งด้วยผ้าขนหนู โดยซับอย่างเบามือที่สุด ห้ามถูแรงๆเด็ดขาด และต้องเลือกผ้าขนหนูที่มีความสะอาด นุ่ม ไม่แข็งกระด้างด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระคายเคืองกับผิวนั่นเอง วิธีที่สี่ ไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเยอะจนเกินไป หลายๆคนเข้าใจผิดว่าการทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเยอะๆ ยิ่งทำให้ผิวสวยเป๊ะ แต่ความจริงแล้ว นอกจากจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุแล้ว การประโคมทั้งครีม เซรั่ม และอีกมากมายลงบนผิวหน้า ยังทำให้เกิดปัญหาสิวอุดตันตามมาด้วย เช่น สำหรับเซรั่ม แนะนำว่าใช้แค่ขนาดเท่าเม็ดถั่วลันเตาเท่านั้น จะทำให้เนื้อเซรั่มซึมเข้าสู่ผิว และปรับสภาพผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว หากใช้มากเกินไป อาจทำให้เนื้อเซรั่มค้างอยู่แค่บริเวณผิวไม่ซึมเข้าไป แต่ถ้าใช้น้อยจนเกินไป ก็จะทำให้ผิวของเราไม่ได้รับประสิทธิภาพของเนื้อครีมได้อย่างสูงสุด สอง การทาครีมกันแดด สำหรับผิวหน้า ควรทาครีมกันแดดปริมาณเท่าเหรียญสิบ หรือเท่าเม็ดองุ่น หรือปริมาณสองข้อนิ้ว ถึงจะสามารถปกป้องแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนบริเวณผิวกาย ให้ใช้ประมาณแก้วหนึ่งช็อต ถ้าทาครีมกันแดดน้อยเกินไป ก็จะทำให้ผิวคล้ำเสียได้ง่าย ทายังไงก็ไม่ขาวสักที เพราะเนื้อครีมปกป้องผิวได้ไม่เท่าทั่วถึงนั่นเอง ห้า หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสบนใบหน้าของตัวเองบ่อยๆ การใช้มือสัมผัสใบหน้าบ่อยๆ ไม่เพียงแต่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวเท่านั้น ยังอาจทำให้สาวๆ เจ็บป่วยโดยไม่รู้ตัว เพราะในแต่ละวันมือของเราสัมผัสกับสิ่งสกปรกมากมาย เช่น การที่เราชอบจับคลำ ลูบ นวด คุ้ย แคะ แกะ เกา เช็ดถูใบหน้าเป็นประจำ เพราะมือของเรา ก็ใช่ว่าจะสะอาดอยู่ตลอดเวลา บ่อยครั้งที่เรามักลืมตัวใช้มือสัมผัสใบหน้า โดยไม่ได้ระวังว่าอาจมีเชื้อโรคสัมผัสกับใบหน้าของเรา จนทำให้ใบหน้าอักเสบและเกิดสิวขึ้นบนใบหน้าของเรา ดังนั้นก่อนสัมผัสใบหน้าทุกครั้ง ต้องมั่นใจว่ามือของเรานั้นสะอาดเพียงพอ ด้วยการล้างทำความสะอาดอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้จึงไม่ควรใช้มือสัมผัสใบหน้าบ่อยๆ หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรล้างมือให้สะอาดก่อนทุกครั้ง ก่อนนำมาสัมผัสใบหน้าของเรานั่นเอง หก อย่าละเลยผิวที่บริเวณลำคอ สาวๆหลายคนห่วงดูแลผิวหน้า จนละเลยผิวบริเวณลำคอ ซึ่งอาจทำให้ผิวบริเวณลำคอหมองคล้ำ และเหี่ยวย่นอย่างเห็นได้ชัด ขั้นตอนการบำรุงผิวลำคอ ควรจะทำเหมือนการดูแลผิวหน้า คือล้างด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่อ่อนโยนกับผิว ไม่ควรจะขัดหรือถูแรงๆ เพราะอาจจะทำให้ผิวระคายเคืองได้ ควรใช้โทนเนอร์ เพิ่มความกระชับให้กับผิวบริเวณลำคอเช่นกัน สุดท้ายก็บำรุงด้วยมอยเจอไรเซอร์ ดังนั้นถ้าใครไม่อยากหน้าลอย อย่าลืมทาครีมบำรุงที่บริเวณลำคอกันด้วย จะได้สวยครบสูตร วิธีที่เจ็ด ชุ่มชื้นจากภายในสู่ภายนอก การดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วนั้นสำคัญมากต่อผิวของเรา เพราะมันจะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น หากเราไม่ชอบดื่มน้ำ ลองดื่มน้ำชาสมุนไพรที่จะช่วยให้ระดับน้ำในร่างกายของเราสูง นอกไปจากนั้น ชาเหล่านั้นยังช่วยดีท็อกของเสียออกจากร่างกายอีกด้วย โดยเฉพาะชาเขียวที่หากเราดื่มน้ำได้วันละสองแก้ว ก็จะส่งผลดีต่อผิวของเรา การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนั้น จะช่วยดูแลผิวของเราให้สดใส ดูอ่อนวัย และแข็งแรง การนอนไม่ได้ช่วยลบรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า หากแต่ช่วยชะลอวัยผิวของเรา ยิ่งเรานอนหลับลึกเท่าไหร่ ยิ่งดีเท่านั้น เพราะเมื่อเรานอนหลับลึก ร่างกายของเราจะสามารถผลิตฮอร์โมนที่มาช่วยบำรุง และฟื้นฟูเซลล์ผิวของเรา และจะผลิตคอลลาเจนที่จะช่วยให้ผิวของเรานั้นมีความยืดหยุ่นและแข็งแรงนั่นเอง แปด สครับผิวหน้าสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ผิวหน้าที่ไม่ได้รับการผลัดเซลล์ผิวนานๆ จะเกิดการอุดตันของสิ่งสกปรก ทำให้มีปัญหาสิวและริ้วรอยตามมา ทางออกที่ดีที่สุดคือ หากเรามีผิวแห้ง การขัดผิวเพียงอาทิตย์ละ หนึ่ง นึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าเรามีผิวมัน เราสามารถขัดผิวได้บ่อยขึ้น เช่น ประมาณ สี่ ครั้งต่อสัปดาห์ นอกจากนี้การขัดผิวอาจทำให้ผิวของเราแห้งได้ ดังนั้นเราควรทาครีมบำรุงหลังขัดผิวเสร็จเพื่อให้กระบวนการขัดผิวทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และรักษาให้ผิวมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา แค่นี้ก็จะทำให้เรามีผิวหน้าที่สวยใสได้แล้ว เก้า เปลี่ยนปลอกหมอนสัปดาห์ละครั้ง สำหรับคนเป็นสิวหรือผิวแพ้ง่าย ปลอกหมอนก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องรักษาความสะอาดมากเป็นพิเศษ ยิ่งคุณผู้หญิงที่แต่งหน้าทุกวัน ถ้าล้างเครื่องสำอางไม่สะอาด ก็จะเลอะปลอกหมอนไปเรื่อยๆได้ บางคนที่นอนคว่ำหน้า หรือนอนตะแคง ก็อาจกลายเป็นนอนสูดเชื้อโรคที่สะสมในปลอกหมอนเข้าไปตลอดคืน ดังนั้นปลอกหมอนจึงควรซักหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ เพียงเท่านี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดสิวได้แล้ว วิธีที่สิบ ทำความสะอาดแปรงแต่งหน้าเป็นประจำ แปรงแต่งหน้าอาวุธคู่กายของสาวๆ หากใช้ซ้ำๆ โดยไม่ได้ล้างทำความสะอาด ก็อาจจะทำให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ และสิ่งสกปรกต่างๆ สำหรับฟองน้ำแต่งหน้า หากเป็นฟองน้ำประเภทที่มาหลายๆชิ้นในหนึ่งซอง ฟองน้ำชนิดนี้เป็นฟองน้ำที่มีคุณภาพต่ำ ควรใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลย ไม่ควรนำกลับมาใช้อีก แต่ถ้าเป็นฟองน้ำรูปไข่ที่มีราคาแพง หรือฟองน้ำที่มาพร้อมกับตลับแป้งพับสามารถใช้ซ้ำได้ โดยควรทำความสะอาดอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และควรเปลี่ยนทุกๆ สามถึงสี่ เดือน เพื่อหลีกเลี่ยงการสะสมของเซลล์ผิวที่ตายแล้ว และเชื้อแบคทีเรียต่างๆด้วย สิบเอ็ด ทาครีมกันแดดทุกวัน แม้จะเป็นวันที่ไม่มีแสงแดด หรือต่อให้ไม่ได้อยู่กลางแจ้ง ครีมกันแดดก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นเสมอ เพราะเรายังคงได้รับแสง ยู วี เอ เพราะฉะนั้นครีมกันแดดจำเป็นต้องทาทุกวัน ควรทาก่อนออกจากแดดอย่างน้อย สิบห้า นาที ถ้าจะให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ควรทาครีมกันแดดซ้ำทุกๆ สอง ชั่วโมง และทาครีมกันแดดซ้ำทันที หลังจากสัมผัสน้ำหรือเหงื่อ เพราะครีมกันแดดอาจเลือนหายไป และมีประสิทธิภาพการป้องกันแสงแดดลดลงได้ และวิธีที่สิบสอง มาร์กหน้าสัปดาห์ละครั้ง จริงๆ แล้วเราสามารถใช้มาร์กได้ทุกวัน แต่ทั้งนี้ต้องเป็นมาร์กที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเท่านั้น ซึ่งหากจะใช้มาร์กตัวอื่นๆ อย่างมาร์กลดความหมองคล้ำ มาร์กหน้าลดสิว มาร์กเพิ่มความกระจ่างใส มาร์กริ้วรอย หากใช้บ่อยๆ ทุกวันจะทำให้ผิวบอบบางลง ทีนี้โดนแสงแดดหน้าแสบเป็นปัญหาตามมาภายหลังไปอีก ดังนั้นหากใช้เป็นมาร์กจำพวกนี้ แนะนำให้ใช้บ่อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้น ที่สำคัญไม่ควรมาร์กทิ้งไว้เกินเวลา เพราะจะทำให้ผิวหน้าถูกดูดความชุ่มชื้นออกไปแทน ซึ่งระยะเวลามาร์กที่ดีควรทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น และที่อยากรู้กันว่าจะมาร์กตอนไหนดีจริงๆ แล้วจะเช้าหรือเย็นได้หมด แต่ที่แนะนำเป็นตอนเย็นหรือก่อนเข้านอนจะดีกว่า เพราะจะทำให้ผิวได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ พร้อมรับสิ่งใหม่ในวันรุ่งขึ้น และนี่คือเคล็ดลับ สิบสอง วิธีการดูแลผิวหน้าของเราอย่างถูกต้อง สาวๆคนไหนที่อยากมีผิวหน้าที่สวยใสสุขภาพดี อย่าลืมมาทำด้วยกันนะคะ